ในพระคัมภีร์ได้บอกนะครับว่า จงตั้งความหวังทั้งหมดไปที่พระคุณก็คือที่พระเยซูคริสต์จะเสด็จกลับมา ทำไมการตั้งความหวังนั้นสำคัญ มนุษย์มักจะ ไม่ได้ ตั้งความหวังไว้นะครับ คำว่าตั้งความหวังนั้น เช่นยกตัวอย่างสมมติท่านหวังอยากจะเป็นหมอ ท่านมีเวลา2 ปีท่านจะทำอะไรครับ ใช่ไหมถ้าเป็นนักเรียน อยากจะเป็นหมออยากจะเรียนหมอเขาต้องทำอะไร หวังเฉยๆได้ไหม โอ้ยฉันอยากจะเป็นหมอ เข้าโรงเรียนแพทย์แต่ไม่ทำอะไร เขาจะเป็นได้ไหมครับ นั่นคือความฝันลมๆแล้งๆนะครับ แต่ถ้าคนที่ตั้งความหวังไว้แล้วอยากจะเป็นหมอมีเวลา2 ปีเขาทำเขาต้องอ่านหนังสือหนักต้องไปติวต้องไปทำทุกอย่าง ดังนั้นการที่เขามีความหวังว่าอยากจะเป็นหมอเขาจึงทำให้เขาอะไรครับ2 ปีมานี้เขาต้องเรียนหนักทำงานหนัก เห็นภาพไหมครับ ยกตัวอย่างอีกเรื่องหนึ่งก็ได้ถ้าท่านตั้งความหวัง อยากจะประสบความสำเร็จอะไรบางอย่าง อย่างจริงจังนะครับ มันมีผลต่อชีวิตของท่านในวันนี้ ทำให้ท่านเลยครับทำบางสิ่งอบรมบางอย่างพัฒนาเปลี่ยนแปลงเพื่อท่านจะไปถึงความหวังที่ท่านตั้งขึ้น ในโลกนี้ความหวังของท่านของมนุษย์นะครับเป็นตัวกำหนดพฤติกรรมและการกระทำของท่านในแต่ละวัน จริงไหมครับ ดังนั้นในสิ่งที่พระคัมภีร์บอกในข้อนะครับ ข้อที่18พวกท่านรู้ว่าพวกท่านได้รับการไถ่ออกจากการดำเนินชีวิตที่ไร้สาระคำว่าไร้สาระนะครับในภาษาอังกฤษใช้คำว่า empty life กับ aimless life นะครับหมายชีวิตที่ไม่มีหวังไม่มีเป้าหมาย ทุกคนที่ไม่ได้เชื่อในพระเยซูคริสต์ชีวิตของเขาไม่มีเป้าหมายนะครับ พระคัมภีร์ใช้เลยนะครับว่าท่านถูกไถ่ออกมาจากการดำเนินชีวิต คือคนที่ไม่เชื่อเมื่อก่อนท่านไม่เชื่อในพระเยซูคริสต์ชีวิตของท่านอาจจะมีความหวังอะไรก็เรื่องของท่านก็แล้วแต่ในพระคัมภีร์บอกเลยครับสิ่งนี้เป็น empty life เป็นไร้สาระและไม่มี เป้าหมายนะครับ แต่เวลานี้เราเชื่อในพระเยซูคริสต์เป้าหมายของเราสูงสุดคืออะไรรอคอยวันที่พระเยซูคริสต์เสด็จกลับมา ถ้าท่านตั้งความหวังว่าท่านรอคอยวันที่พระคริสต์เสด็จกลับมา ความคิดจิตใจพฤติกรรมการกระทำของท่านในวันนี้จะเปลี่ยนไปนะครับท่านจะเตรียมชีวิตของท่านที่ดำเนินชีวิตที่ยำเกรงพระเจ้าดำเนินชีวิตที่บริสุทธิ์มากขึ้น เพื่อรอคอยวันที่พระคริสต์เสด็จกลับมา เอเมนไหมครับ พี่น้องรู้ไหมครับว่าการสร้างอะไรก็ตาม มันมีการสร้างสองครั้ง เข้าใจคำว่าการสร้างสองครั้งก่อนที่สิ่งนั้นจะเกิดขึ้นนะครับมันมีการสร้างสองครั้ง เช่นท่านสร้างบ้านท่านจะสร้างบ้านสร้างตึกนั้นท่านต้องมีแบบพิมพ์เขียวก่อนอันนี้คือการสร้างครั้งแรกบนกระดาษ ถูกไหมถ้าไม่มีแบบพิมพ์เขียวไม่มีแบบแปลนท่านสร้างบ้านไม่ได้นะครับ ดังนั้น เช่นเดียวกันท่านจะไปถึงความหวังได้นั้นท่านต้องไปถึงเป้าหมายได้ท่านต้องมีอะไรครับมีภาพมีความหวังของท่านในพระเยซูคริสต์ก่อนอยู่ในความคิดของท่าน ถ้าท่านมีความหวังและมีภาพนั้นอยู่ในความคิดแล้วมันส่งผลมาต่อชีวิตของท่านในวันนี้ว่าจะดำเนินชีวิตอย่างไรเพื่อจะให้สิ่งที่ท่านหวังและเส้นทางที่ท่านเดินไปถึงวันที่พระคริสต์เสด็จกลับมาได้ ดังนั้นการดำเนินชีวิตในความเชื่อที่ล้ำค่านี้เราจำเป็นต้องถูกทดสอบ ความเชื่อของท่าน แต่เมื่อเราถูกทดสอบนั้น เรารู้ว่าเรากำลังเดินไปสู่เป้าหมาย ที่สูงสุดก็คือวันที่พระคริสต์เสด็จกลับมา ท่านจงตั้งเป้าหมายให้สูงที่สุดเอเมนไหมครับ ถ้าท่านตั้งเป้าหมายให้ต่ำท่านก็จะได้สิ่งที่ต่ำ ถ้าท่านตั้งเป้าหมายที่สูงที่สุดท่านก็จะได้สิ่งที่สูงที่สุดในชีวิตของท่าน ดังนั้นสิ่งที่พระคัมภีร์หนุนใจนะครับว่าเมื่อวันที่พระองค์เสด็จกลับมานั้น พระองค์จะประทานนะครับบำเหน็จและรางวัลแก่ผู้ที่รอคอยพระองค์ การที่ท่านรอคอยเอาพระเยซูคริสต์เป็นเป้าหมายในชีวิตมันส่งผลการดำเนินชีวิตท่านทั้งหมดท่านจะใช้เวลาอย่างไรเตรียมชีวิตของท่านเพื่อวันที่พระองค์เสด็จกลับมาท่านจะใช้เงินของท่านอย่างไรเพื่อวัน ที่พระเยซูคริสต์เสด็จกลับมาท่านจะใช้กำลังของท่านอย่างไรในวันนี้วันพรุ่งนี้นะครับเพื่อรอคอยวันที่พระคริสต์เสด็จกลับมา ดังนั้นคริสเตียนไม่ได้ตั้งความหวังไว้ว่าวันที่พระคริสต์เสด็จกลับมาเขาจึงดำเนินชีวิตที่ไร้เป้าหมายเหมือนคนในโลกนี้ เป้าหมายเขาคืออะไรครับมีแค่ชีวิตอยู่มีเงินมีบ้านมีรถมีความสุขมีการกินการดื่มแค่นั้นแหละพระคัมภีร์บอกว่านี่คือว่างเปล่า empty คือว่างเปล่า นั้นขอให้เราเป็นคนที่ตั้งความหวังของเรา ในพระเยซูคริสต์เอเมนไหมครับ